สวัสดีค่ะ เกเก้ค่ะ
กุ้งจารุวรรณค่ะ
พวกเรามาจากบริษัทคูโบต้ามหาสารคาม วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถเกี่ยวนวดข้าว DC93G Cabin Kit นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าเพจคูโบต้ามหาสารคามนะคะ มาดูคุณสมบัติต่างๆ ของรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะพี่กุ้งเรามาฟังสโลแกนกันก่อนดีกว่าเนาะ เก็บเกี่ยวเย็นสบาย คลายกังวลเรื่องฝุ่น
สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเครื่องปรับอากาศขนาด 20,000 BTU และมีหัวจ่ายลมอยู่จำนวน 4 จุดนะคะ ซึ่งข้างหน้าค่ะมีอยู่ 2 จุด และก็ข้างหลัง 2 จุดค่ะ และสามารถปรับทิศทางได้ทั้งหมด 360 องศานั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปรับอุณหภูมิและความแรงลมได้ถึง 4 ระดับ ช่วยป้องกันความร้อนจากด้านล่าง สู่ห้องผู้โดยสาร ซึ่งมีชนวนกันความร้อนใต้ที่นั่งหนาถึง 10 มิลลิเมตร ค่ะและที่สำคัญนะคะจะมีจุดชาร์จแบตให้กับผู้โดยสารนะคะถึง 2 จุดนั่นเองนะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ถึง 2 เครื่องเลยนะคะ
ความจุของถังน้ำมันนะคะ จะมีความจุอยู่ที่ 120 ลิตร สามารถรองรับน้ำมัน E20 ได้
และสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC93G Cabin Kit นั้น จะเห็นได้ว่าจะมีสีที่แปลกใหม่ ซึ่งจะโดดเด่นคือสีส้มแกมขาว แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่นอื่นๆ จะเห็นได้ว่าจะมีสีขาวแกมส้มนั่นเองค่ะ
และอีกอย่างความสำคัญของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC93G Cabin Kit จะมีความสูงจากใต้ท้องรถสูงถึง 33 เซนติเมตร ช่วยให้การทำงานสามารถลุยหลุมได้ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ และขนาดหัวเกี่ยวของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC93G Cabin Kit จะอยู่ที่ 2.18 เมตร ซึ่งจะมีหน้ากว้างมากกว่ารถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC70G Cabin ถึง 18 เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ